ก็ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องๆนักขับครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับ Songchannel ครับผม Truck and Fishing ตอนนี้เดินทาง นำรถไปเข้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ฮิโรมิสยามครับ ระหว่างทางนี่ ฝนตกครับผมฝนตกว่าจะ แนะนำเทคนิค การขับรถเวลาฝนตก ฝ่าสายฝนฝนตกถนนลื่น ควรขับยังไง ไปดูเทคนิคกันในคลิปเลยครับผม ไปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องๆนักขับนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับผมฝนตก วันนี้เป็นฝนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่เก้าครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ ฝนแรกครับ ตอนนี้ก็มาแนะนำเทคนิค วิธีการ ขับรถผ่านสายฝนครับผม อันนี้ก็ ก็ตกไม่แรงนะครับ แต่ว่าทางนี้มีน้ำขังเฉอะแฉะนะครับ ก็ ง่ายๆครับผมก็ ลดความเร็วนะครับ มาดีมาเจอฝนนี่ต้องลดความเร็วครับผม ประคองพวงมาลัยให้มั่นครับ หลีกเลี่ยงการ เบรกกระทันหัน เว้นระยะห่างจากคันหน้า เพื่อความปลอดภัยนะครับ มากๆมากๆครับ อัตราการเสี่ยงต่อ ความลื่นที่เราจะเสียหลักหรือว่าเสียการทรงตัว มีเยอะนะครับ ทางลื่นทางเปียกครับผม ขอให้เพิ่มความระมัดระวังกันมากๆนะครับ ถ้าเกิดอาการสะบัด หรือว่าเสียการทรงตัวในระหว่างที่ขับอยู่เนี่ย ก็ให้ยกคันเร่งครับผมไม่ต้องแตะเบรกนะครับ ยกคันเร่งแล้วก็ประคองพวงมาลัยให้มั่นครับผม ถ้าแตะเบรกนี่อาจจะทำให้เรา เอารถไปอยู่ก็ได้นะครับ อาจจะเสียหลัก มากกว่าเดิม กรณีที่มีน้ำขังทางนี้ก็ให้ลดความเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำสาดไปโดน มอเตอร์ไซค์หรือว่าคันข้างๆนะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องเหยียบนะครับ ผมเหยียบน้ำนะครับไม่ใช่เหยียบคน ฝนแรกครับฝนแรกฝนแรกนี่ปัจจัยสำคัญหนักๆคือ อัตราลื่นมีมากกว่า ฝนที่ตกบ่อยๆนะครับฝนแรกนี่จะเป็นฝนที่ชาล้างคราบน้ำมันคราบดินคราบ อะไรต่างๆบนถนน และจะทำให้มีช่องว่างระหว่างพื้นถนนกับ ล้อรถเกิดขึ้นเยอะทำให้เสียหลัก เสียการทรงตัวได้ง่ายนะครับ ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ถ้าเป็นทางคอนกรีตก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นทาง ยางมะตอยหรือว่าแอสฟัลต์นี่ก็ ต้องเพิ่มระมัดระวังให้มากครับเพราะว่าแอสฟัลต์กับยางล้อเนี่ย ความลื่นความหนืดกับ มันต่างกับซีเมนต์นะครับผม ไอ้ทางซีเมนต์ที่เราวิ่งอยู่ก็ ก็ยังพอ ทุเลาอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนซาแล้วครับแต่ก็ยังมีร่องรอยของ น้ำ ที่เปียกถนนอยู่นะครับผมตอนนี้เข้าทางร่วม ให้รถทางหลักไปก่อนนะครับ นี้อยู่บนถนน ร่มเกล้า มุ่งหน้าบางพลีนะครับมุ่งหน้าถนนกิ่งแก้ว รถเยอะนะครับ เข้าเลนขวาก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับขอทางรถข้างหลังแล้วก็มองกระจกหลังนะครับ ตอนที่รถเยอะๆอย่างนี้ไม่น่าห่วงนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างวิ่งช้า แต่ถ้ารถน้อยแล้วมาเจอ น้ำขังน้ำถนนเปียกอย่างนี้ก็ความเร็ว จะทำให้รถเสียหลักได้ง่ายนะครับความเร็วที่มาเร็ว ดังนั้นแล้วก็ขอให้พึงระวังนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ทางเปียกถนนลื่นก็ให้ลดความเร็วนะครับเพื่อประคอง รถไม่ให้เสียหลัก ป้องกันป้องกันรถไม่ให้เสียหลักครับ ครับผมเสริมให้เล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับ เทคนิคการขับรถผ่าสายฝนหรือว่าทางที่เปียกที่ชื้นที่ที่ลื่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกๆท่านแค่นี้ก่อนนะครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะอัพโหลดคลิปดีๆให้ดูครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ